อันนี้ครับง่ายๆเลย เอ่อโปรตีนคือผม ผมดูแลพ่อนะครับพ่อก็อายุแปดสิบกว่าแล้ว แล้วก็แน่นอนครับไม่ว่าจะอายุขนาดไหนโดยเฉพาะคนที่เรียกว่าอายุเยอะมากขึ้นนะครับสารอาหารต่างๆมันก็ไม่เพียงพอหรอกอย่างเช่นอันนี้แกเป็นโปรตีนก็คือ ไม่ได้ว่ารักษาโรคนะครับแต่ว่าเนื่องจากหนึ่งเลยแกก็ เอ่อล่าสุดหมอบอกว่าแกเป็นแกตรวจมานะครับความดันต่ำความดันข้างล่างอ่ะมันต่ำกว่าหกสิบ ก็จริงๆควรจะเป็นโปรตีนแล้วก็เกลือแร่เราเกลือแร่รวมวิตามินบีวิตามินรวมนะครับพวกพวกเกลือแร่วิตามินส่วนใหญ่ก็ ก็ให้แกกินผักผลไม้ก็ได้ครับผลไม้หลากสีที่สีจากผลไม้ที่พวกไฟโตนิวเทรียนทีนี้อันนี้ครับโปรตีนโปรตีนตัวนี้โปรตีนผมกินแล้ว ภรรยาผมก็กินลูกก็กินนะครับมันดีเลยครับรู้สึกมันต้องกินให้พอไม่งั้นมันจะรู้สึกเอ่อแกบางทีแกลงรถแล้วแกจะยืนแป๊บหนึ่งแล้วมีการเวียนหัว ยังไม่ได้รักษาโรคนะครับจริงๆถ้าเรากินถึงอะสารอาหารผักผลไม้ไม่จำเป็นต้องพกอาหารเสริมหรืออะไรก็ได้ครับครับ น้ำเย็นๆครับน้ำเย็นๆมันช่วยให้สดชื่นครับ ก็จริงๆปริมาณน้ำควรอยู่ที่สองร้อยห้าสิบครับแต่ว่าเนื่องจากผมจะใส่ต้องสองช้อนหรือบางทีก็สามช้อนผมก็เลยใส่ผมก็กินด้วยใส่ไปน้ำไปต้องสามร้อย สามร้อยห้าสิบมิลลิกรัม ก็เขามีช้อนมาให้ด้วย เมื่อวานผมเพิ่งเอามาเดี๋ยว ลองดูนะแป๊บ อ่า แล้วจริงๆนะครับเขารักธรรมชาติมากครับขวดไอ้ตัวกล่องตัวเนี้ยสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ด้วยไปทำอย่างอื่นได้ด้วยครับ โอ้หกนิดนึง จะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย คือผลิตจากของเขานะครับเรื่องอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่ามันพืชออร์แกนิกล้วนๆกรรมทุกทุกกรรมวิธีเขาตรวจสอบได้รับรองพึงพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถคืนถ้าไม่พอใจคืนได้ครับคืนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เอาไปหาหมันมาแล้ว
ยังว่า พอดีคุยกับพี่สาวแกไม่ค่อยสบาย ก็เลยคุยแนะนำเรื่องโปรตีนให้แก ก็ไม่เกี่ยวรักษาโรคหรอกแต่ว่าแกมีอาการหอบหืดแกสารอาหารไม่ไม่ครบแหละ แต่ว่าพี่พี่ที่เป็นคนรู้จักที่เป็นสาเขาก็คนนึงเขาก็นอนนอนน้ำลายไหลก็ กินโปรตีนให้ถึงอ่ะเขาก็มีเรี่ยวมีแรงนะตามหลักธรรมชาติเลยลุกขึ้นได้ทำอื่นได้ อ่ะโอเคครับแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาให้แน่น ปึ๊บ อ่ะแล้วเขย่าเขย่าสัก แป๊บนึงก็ได้ครับสักสิบครั้งยี่สิบครั้งก็ได้เอาจนมั่นใจว่าแบบมันเข้ากันแล้ว
เราเยอะมันก็เป็นลมทั้งนั้นนะ
อืม โอเค ก็เรียบร้อยเทใส่แก้วได้ พ่อแก้วพ่อ
โอ้ก็มีอยู่แบบนี้โอ้ย
อ่า เอา เอาอันนี้เอาแก้ว แก้วผม แก้วพ่อ แก้วผม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนดิ
อย่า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 
ก่อนดิ ผมจะเอาตรงไหน นี่ครับ ก็จะเป็น อันนี้เป็น all plant นะ เป็นรสธรรมชาติ บางคนชอบกลิ่น เอ่อ เบอร์รี่ หรือบางคนชอบกลิ่น เอ่อ สตรอเบอรี่ก็ได้นะครับ จะเข้มข้นมากเลย อืม ได้หลายแก้วเลย กิน กินคนเดียวก็ได้ครับ กินให้ถึง แต่ผมพอดี ผมค่อยชงให้แกอีกรอบหนึ่ง รอบเดียวก็พอ เอาจริงอ่ะ นี่ ผมก็กินด้วยนะ